นะครับ อาจารย์ก็มาวันนี้ โอ้โหเอ้ยวันนี้โฟวิวตีขาแตกเอ้าเอ้าในหัวเป็นยังไงบ้างวันนี้ตามแผนเกมตามแผนยังไงครับ
เราต่อยได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วเพราะว่า
อืม
หยุดไปสี่เดือนห้าเดือนแล้วเข้าเดือนที่ห้าแล้ว
โอ้โอ้หยุด หยุดไปทำอะไรเนี่ยเอา
เขาเจ็บมากตอนต่อยไอ้แก่นอุบลครับ
โอ้ โอ้เลยพักร่างกาย
หยุดจนหายปกติแล้วถึงต่อย
วันนี้คุณพ่อปลื้มปลื้มไหม
ดีใจครับ ผมก็คิดว่าเขาอาจจะยุบได้หยุดนานแต่แต่เขาทำได้
อ่า เออ
ผมดีใจครับ
เออ วันนี้ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องไหนครับ ของของลูก
คือที่น่าเป็นห่วงกลัวแรงนั่นแหละกลัวจะยุบ
อ๋อ ก็ก็แรงนะ
ครับเพราะว่าหยุดไปนานหลายเดือนนะนะสี่ห้าเดือนมานะผมว่า
เออ ครับผม สี่ห้าเดือน วันนี้วันนี้ห้ายกนี่ คุณพ่อสบายใจช่วงยกไหน หรือ หรือว่ามั่นใจยังไง
ยกยกหมดยกสี่นี่ก็สบายใจแล้ว
หมดยกสี่สบายใจ
เออครับ คิดว่าคุมได้แล้ว
คุมได้แล้วมีอะไรที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขไหมลูกช่วงวันนี้
ครับ ก็ทุกวันนี้
อ่ามีมีไหมมีไหม
แข็งแรง ปรับปรุงแรงอย่างเดียวนี่ถ้าแข็งแรงขึ้นมาเมื่อไหร่
อ่าแรงอย่างเดียวนะ ฝีมือนี่
มัน
ไม่ต้องห่วง
ฝีมือนี่พอสู้ได้แล้ว
เออเอาละครับ ลูกกลับมาแล้ว
แรงกับหัวใจเนี่ยหัวใจผมว่าเขาก็ดีนะถ้า
อ้าวหัวใจ หัวใจเขายังไม่ได้พ่ออยู่เหรอ
โอ้ยถ้าไม่ดีนี่ยอมแล้วเชื่อทางมวย
เหรอตอนนี้เอาถามตรงเลยได้ครึ่งพ่อยังเอาหัวใจเนี่ย
มันดีกว่าผมอีกตอน ตอนสมัยผมสองค่าตัวสามสี่หมื่นนะ
เออโอ้ตอนนี้ลูกเฉียบร้านเป็นแสนแล้ว
โอ้โดนยังโดนต่อยท้องพี่ใหม่ยังตุยท้องอยู่เลย เออ
เอาละครับเป้าหมาย
นี่มันมันดีกว่าผมนะผมว่า
เป้าหมายต่อไปยังไงลูกกลับมาแล้วเนี่ย
ผมว่าเขาอยากชกรายการ ไอ้ไอ้รายการใหญ่เออไม่ไม่ใช่รายรายรายที่
อาร์เอส อ๋ออ๋ออ๋อไพทีวี รายการใหญ่
เออเขา
ไอ้เสียบอสเห็นวันนี้ก็น่าจะบรรจุนะ
เออเขาบ่นอยู่นานแล้วว่าอยากชกไม่ได้ชกสักทีพ่อ
เออ เอาอยากอยากชกตรงนั้นนะเอาอ่ะอ่ะเอาละครับผมอ่ะ
เออครับ
สองสาม
เอา
สองสิบสามสิบสี่สองสามสี่
โฟวิว โฟวิวเห็นพ่อบอกว่าเราอยากชกไพทีวีเหรอ
ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
อยากชกไพทีวี เอาบอกเสี่ยโบ๊ทเนี่ยอ่ะเผื่อเสี่ยโบ๊ทได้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 ดูคลิปนี้
ครับ ก็ อยากชก รายการใหญ่บ้างครับ
อ่าอยากอยากชกบ้าง
ไม่ได้ต่อยนานกลับมาแจ้งเกิดเห็นครับ
เห็นเห็นแต่เพื่อนต่อยนะ แล้วตอนนี้ร่างกายกลับมายังอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์สักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ หมดไหมวันนี้พ่อที่พ่อเป็นห่วงหมดไหม
ก็ ก็หมดอยู่ครับ หยุดไปนานครับห้าเดือน
ยกไหน ยกไหน ห้าเดือน
ครับ แล้วต่อยร้อยสิบสี่ด้วย
อ๋อ
ปกติร้อยสิบสามก็ได้ครับ
ครับ มีจังหวัดไหนที่ที่เรากังวลกังวลไหมอ่า เจอคู่ชกเนี่ยมีไหม
ก็ไม่มีครับมีแต่เข่าครับ
มีไหมที่ทำให้เรากังวลใจ มีเข่ายกไหน ยกไหน เสียงเฮตุ้ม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 อะนะใช่ไหม
ยกสามยกสี่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับอื้อหือนะเสียงเฮเฮเสียงเฮมือรองอะนะ
ใช่ครับ ครับ
เอาล่ะครับ ผมปวิววันนี้วันนี้ตีไข่แตก นั่นแสดงว่าเราเคยแพ้เข้ามา กี่ครั้งกี่ครั้ง
ใช่ครับสองครั้งครับ
สองครั้ง วันนี้ วันนี้ตีไข่แตก
ครับ
อ่ะบอกแฟนมวยหน่อยติดตามหน่อยเอา
ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไฟต์นี้ทำสำเร็จแล้วครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขอบคุณอาจารย์ด้วยอุตส่าห์มาถอดมงคล
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เอาละครับ อาจารย์.